นี่ก็จะเป็นทางเข้าตลาดอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดกับข้าวนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆที่เราจะมาซื้อกับข้าวเป็นประจำนะคะ สองข้างทางสวยงามมากค่ะโอ้ยลืมเพิ่มแสง นี่ค่ะ สองข้างทางสวยงามมาก สวัสดีค่ะพบกับ Pim & Pun สไตล์สบายๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีโอกาสอีกวันหนึ่งนะคะที่จะได้เก็บภาพฤดูใบไม้ร่วงสวยๆมาฝากกันนะคะ รอบแรกเราเก็บภาพสวยๆกันไปแล้วนะคะแต่จะเป็นเฉพาะในหมู่บ้านนะคะ แต่รอบนี้เราจะออกใจนอกหมู่บ้านหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ไกลมากนะก็มีโอกาสได้ไปเก็บ ภาพถ่ายทำภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ เราก็จะรีบเก็บภาพนี้กันค่ะเก็บความสวยของความงามของเขาไว้กันนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังอยู่กับเราอยู่หรือเปล่านะคะน่าจะร่วงหล่นลงพื้นหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะความสวยความงามของธรรมชาติโดยแท้จริงนะคะที่ไม่มีสีสันแต่งแต้มนะคะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะที่ได้เห็นความสวยความงามของธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสีสันแห่งธรรมชาตินะคะความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้ากันนะคะ ก็จะมีต้นไม้เหลืองๆสวยๆอยู่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทางออกจากตลาดนะคะต้นไม้ใบสีเหลืองๆก็จะสวยเต็มไปหมดนะคะอันนี้หน้าตลาดนะคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะเราก็จะออกจากตลาดนะคะเป็นตลาดข้างบ้านค่ะ ที่เราจะมาซื้อพวกกับข้าวนะคะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้สีเหลืองสวย ให้เราได้ชมนะคะ ก็จะช่วงระยะเวลานี้นะคะอาทิตย์นี้น่าจะเริ่มร่วงโรย ลงสู่พื้นนะคะ ก็จะมีสีเหลืองสีเขียวปะปนกันไปนะคะ ค่ะตลอดสองข้างทางนะคะ จะมีเขียวบ้างเหลืองบ้างสลับกันไปนะคะแต่ต้นคริสต์มาสเขาจะไม่มีสีเหลืองนะคะ จะมีสีเขียวใบสีเขียวตลอดนะคะ ตลอดสองข้างทางสวยมากค่ะเป็นฤดูกาลอีกฤดูกาลหนึ่งที่เรา จะเก็บภาพเอาไว้ชมกันนะคะ แต่วันนี้อากาศไม่ดีค่ะ ฝนนิดหน่อยนะคะแล้วก็ไม่มีแดดนะคะอันนี้เพิ่มแสงช่วยแล้วก็ยังได้แค่นี้อยู่ แต่วันที่มีแดดออกเราก็ไม่มีเวลานะคะก็ทำงาน ก็ทำได้แค่ช่วงไหนมีเวลาที่ว่างนิดหน่อยหลังเลิกงานบ้างอะไรบ้างก็บางครั้งก็ไม่สะดวกที่จะไปเก็บภาพนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นถนนแถวบ้านแถวหมู่บ้านนะคะ ยังไม่มีเวลาออกไปเก็บภาพไกลๆนะคะก็ไม่สะดวกนะคะ ก็เก็บเอาภาพใกล้ๆบ้านนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็น ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ เหลืองบ้างเขียวบ้าง อาทิตย์หน้าเราน่าจะไม่ได้เห็นสวยๆแบบนี้แล้วนะคะก็อาจจะใบไม้อาจจะร่วงเกือบหมดถ้าอากาศไม่ดีแบบนี้ มีฝนมีหนาวค่ะใบไม้เขาก็จะร่วงเร็วนะคะ ร่วงสู่พื้น นี่ค่ะเราก็จะชมไปสองข้างทางนะคะ ก็จะไปอีกตลาดหนึ่งนะคะจะไปซื้อปลานะคะ กำลังจะไปตลาดอีกที่หนึ่งนะคะจะไปซื้อปลาค่ะ ซื้อปลาเป็นตัวนะคะเพื่อมาทำกับข้าวเย็นนะคะ แต่ก็จะมีสองข้างทางก็จะมีความสวยงามเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ตลอดเส้นทางทุกเส้นทางที่เราเดินทางออกจากบ้านนะคะ ก็จะมีสีเหลืองสีเขียวตลอดแนวทางนะคะ สวยมาก แต่วันนี้อากาศไม่ดี นี่ค่ะเพิ่มแสงช่วยก็ได้แค่นี้เอง รถติดไฟแดง เป็นถนนเส้นเล็กๆนะคะที่อยู่ ในหมู่บ้านนะคะ ไว้สัญจรไปตลาดมั่งไปในตัวเมืองมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ แถวนี้ร่วงจะหมดแล้วค่ะ แถวนี้ก็เหลือนิดหน่อยนะคะ ร่วงลงพื้นจะหมดแล้ว ก็จะมีเหลืออยู่นิดหน่อย เป็นฤดูอีกฤดูหนึ่งที่เราจะเก็บภาพความสวยความงามเอาไว้ชื่นชมกันนะคะ ปีหนึ่งก็จะได้มีโอกาสถ่ายแค่ ครั้งสองครั้งค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะแต่ถ้ามีเวลาก็จะรีบ เก็บภาพนะคะ เพื่อเอาไว้ชมความสวยความงามของธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะจะเป็นตลาดกับข้าวนะคะก็จะมีอาหารสำเร็จรูป แล้วก็พวกขนมปังทุกอย่างนะคะที่เป็นอาหารที่เราจะซื้อไปรับประทาน พวกอาหาร เครื่องใช้ต่างๆนะคะเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เป็นตลาดเล็กๆข้างบ้านค่ะแต่ก็จะมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกแผนกผักผลไม้นะคะ ก็จะมีพวกผัก วันนี้ไม่มีพริกเผ็ดนะคะ มีแต่พริก ปาปริก้า ซื้อปลาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ชมสองข้างทางช่วงเวลาเดินทางกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะสองข้างทาง ช่วงกลับบ้านนะคะ ก็จะมี ใบไม้ สีเหลืองที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังไม่ร่วงหมดลงพื้นนะคะ เหลืองทั้งต้นค่ะสวยมาก แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ดีค่ะมีฝน เข้าบ้านแล้วนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ ความสวยงามของใบไม้ก็จะยังมีเหลืออยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้านะคะ เขาจะยังสวยงามอยู่อย่างนี้ไหมนะคะ